สงสัยว่าจะขึ้นคานอยู่มันนานยังไม่มีใคร หากว่าเธอสนใจเอาเบอร์ฉันไปเลยแล้วกันนะไว้คุยกันอย่างเหงามีเรื่องเมาทั้งคืนทั้งวันว่าแกโอเคแล้วกันก็เพราะว่าฉันนั้นอยากโสด อยากมีคนคอยดูแลเฝ้าคอย take care และเอาใจใส่อยากมีคนพาเดินห้างเที่ยวบางไรบางก็คงสุขใจ มีไม้สักคนอย่างโสดจะสดไม่สดแล้วก็ไม่เป็นไรนะข้อแค่จะสดเหมือนฉันเรามารักกันเลย
เห็นสาลีนั่งเศร้าลูกแม่ม้อมองย้อนหมายปองคนลักเวชยันมาสอน
เมื่อดวงเดือนเยือนฟ้า เหมือนเห็นหน้าเอวกลม 14 กุมภาวันวาเลนไทน์ของฉันจากใจฉันมอบแด่เธอ ฝากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอแล้วไม่มีวันลืม ขอโทษเถอะครับ โอ้สำหรับผมบ่มีผิดมีภัยอย่างเลยครับ
วัดดีไหม
ครับผมขอโทษหลายๆครับ
โอ้ตาแน่ตื่น
เวียเชียน
ในเมื่อไอ้สีพนนมันกล้าหักหามน้ำใจพอถึงขนาดนี้มันกับพอต้องอยู่ร่วมโลกกันมาเลยลูก
ถูกต้องเสด็จพ่อ
มึงมาลายแกแกบ่ฮะ
หุบปากของแกนะนี่เว้ย พวกเรามาเกียมกะลาหัว ไฟฝันถึงองค์หญิงและจราพรซึ่งเป็นคู่มันคู่หมายของเรา พวกแกนี่มันเลวสิ้นดีนี่วะฮะ
ไอ้เวเชียน มึงละวันนี้ต้องเห็นดีกันวะเฮ้ย
บ่มึงกับกูเลยต้องแลกไปข้างนึงเลยเฮ้ย เอาดีๆคุณรอดจัดการมาเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงกันยิงตายิงกันยิงตาห่วยมันโกงเฮานี่วะเฮ้ย มันโกงเฮา
เป็นผู้ชนะ
วันนี้ว่าที่พี่รอคอยจะบ่มีวันได้จัดขึ้นแน่นอน
<laughs> นี่รัชดาพร ถ้าพิเวศประสงค์สิ่งใดละก็ ต้องได้ทุกอย่างนะจ๊ะคนสวย งามล้ำเลือคำจางปากก็อยู่ข้างเตาและดูเหมาะสม อกตึงตึงปลายยั่วให้ชายไม้ชม หัวตุ้มตึงตึงเหมือนมีไกลคลึงให้สองเต้ากลมจำไว้สะเทือนสถานตั้งกายใจหายทุกลาทำไมถึงงามนักหนา นางฟ้ายังไม่กล้าชม
จ้างมาไปบ้านเฮากำลังช่วงอย่างไรไปขึ้นกับกลับก่อนปัสสะไอ
เอ้าแล้วน้ำไอ้พิจารมาขอให้เด้อปัด
สิเว้าเฮียงกระโดดเนี่ย พี่เสียงอย่าลืมคำมั่นสัญญาเด้อพี่น้ำตาหล่นบนขอบเตียงพี่เอียงไปแล้วไม่รักเดิมแบ่งใจให้น้องเพียงไม่กี่เทอมไม่นานก็เริ่มออกลายให้เห็น
น้องไส้ลาเจ้าอยากได้เมีย
ผู้ใดอยากได้เมีย
เสียงทองแดง
เจ้าเนี่ยเอา เจ้าคือผู้น้อยๆนึงเจ้าคืออยากได้เมีย
ผู้น้อยๆเสียงก็มีหัวใจตัวเนาะ ย่ามเว้ากับน้องเว้ามวนเว้าหวาน
โอ้เราเริ่มขึ้นแล้วบัดเนี่ย
หันหน้าหาผัวมิตรให้กับดา
เราสมแพ้ขึ้นแท้ไว้
เจ้าสั่งผัวมักน้องบ่แพ้
อ้าวอ้าวอ้าวบักจานบักปางมา
ปะเสียงอยากได้เมียพิจารณ์เนี่ยเป็นหยังบ่ไปขอให้จักเทื่อสนะ
อ้าวอ้าวอ้าวเขาบ่หาเมียให้มึงก็สิตอกเมียเขาเนี่ย
ไม่รู้แน่มีสิทธิ์แค่เพียงคิดถึง ถ้าจะหึงก็หึงแต่เพียงลมลง เขาคุยน้องเห็นแล้วกลางคืนนอนสมตาเอ้ยสุดจะคมเพราะความตรงหลับไม่ลงสักที เวียนวนคนจนนั้นสิไม่มีได้เพียงนี้ได้แต่น้อยใจเสียใจ
หันมาทั้งฝ่ายกามท้องกับแม่สองคนเด้งพี่น้องพ้องมาแสนและตนเสือกระเดาดอกมันบานพ้องบ่เป็นคนคาน โอ้ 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 โอ้
ก็ตื่นสายก็จะรุ่งอรุณดี
รุ่งอรุณยามเช้าก็ตื่นเช้าตื่นเช้าสิ
บ่ายก็บ่าย
ช่างลมโฟ
ไม่เห็นหนุ่มฟ้อแล้วมึงหนุ่มใกล้ยังหง่อมเต็มทีแล้วล่ะ
แข็งใจพูดออกไปหนุ่มฟ้อหล่อจังเลย เห็นหน้าเห็นตาแล้วอาย ถ้าไม่ใช่ลูกเมีย แต่มาทำบ้าบ้า
อ๋อเพราะลูกพ่อเมียเนี่ยนะ
ความจริงผมก็อายไป
มโนรา ตอนนี้นะ มาถึงตาดวงอนุดาแล้ว เดี๋ยวมาน่ะ สุดท้ายกับมาบอกนะจะได้แอคชั่น อันนี้มโนรา อันนั้นมโนลี อันนี้มโนแรป